สวัสดีครับผมและอยู่กับคุยูนะครับ Welcome to the story of Yunus วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของเกมเกมหนึ่งที่ผม คิดว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมันกันเลยทีเดียว ผมคิดว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คุยูไม่มีเวลาเล่นนะครับ แต่เป็นคนที่เสพติดเนื้อเรื่องของเกมดังๆนะครับผม เพราะคุยูคิดว่ามันน่าจะมีเนื้อเรื่องที่น่า ติดตามน่าสนใจนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมชื่อเกมว่า Cyberpunk2077 ที่ทุกคนเห็นภาพอยู่แล้วภาพมันสวยงามมากนะครับ เป็นเซตฉากในโลกของอนาคต คือเกมนี้นะครับ เกมที่ผสมผสานระหว่างชีวิตของนักเลง ผสมกับไฮเทคโนโลยีหรือว่าพวก gadget ต่างๆนะครับ ในโลกอนาคต ก็ตามชื่อเลยนะครับ Cyberpunk หรือว่านักเลง ในโลกไซเบอร์นักเลงในอนาคต ถ้าใครพร้อมที่จะเดินทางไปกับการผจญภัยเนื้อเรื่องทั้งหมดนะครับ ของเกม Cyberpunk 2077 นี้แล้ว ไปรับชมได้เลยครับ ขอย้ำนะครับผมว่าทั้งหมดในเนื้อเรื่องเกม Cyberpunk นี้จะเป็นเพียง cutscene เท่านั้น ฉากซึ่งทำให้เราได้รู้จักเนื้อเรื่องเต็ม มี gameplay เล่นให้ดูนะครับผม
Wake the fuck up, samurai.
พร้อมแล้วก็เริ่มกันเลย
We have a city to burn.
บาร์เทนเดอร์บอกว่าเอายานอนหลับหน่อยไหมเอายาชาหน่อยไหมครับ แต่ว่ายื่นเหล้าให้นะครับ อันนี้เขาจะให้เราเลือกระหว่างจะหักกระดูกจมูกคืน หรือว่าจะกินเหล้าก่อน กินเหล้าก่อนนะ ยอมใจสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะหักจมูกคืน เอามาดูซิเป็นยังไง โอ้โหไอ้เหี้ยฮอมอเลยครับสะบดเลยนะครับพระเอก
Everything chill, mano?
โอ้ไอเวรบางคนพยายามจะปล้นฉัน ฉันจัดการมันแล้ว เอาคนแถวนี้เหรอ
Local guy.
นายคิดจริงๆว่าคนแถวนี้จะกล้าปล้นฉันเป๊ะๆพระเอกนะครับ ชื่อวีนะเราชื่อวี ฟังนะวี
Listen, V, I got a problem.
ตอนนี้ฉันมีปัญหาเลยอะโคตร ซีเรียส
Serious this time. Come on, spin it.
เล่ามา เลย
What is it now?
อะไรอีกล่ะ
It's
เกี่ยวกับเคิร์ก
Kirk.
ถ้าฉันไม่จ่ายเงินเอาเป็นหนี้นะครับถ้าไม่จ่ายเงินพรุ่งนี้มันหักขาฉันแน่ และเขาไม่ล้อเล่นในเรื่องพวกนี้แน่นอน
Got cartels in his
เราก็บอกไปว่า ทุกคนในเมืองรู้ ทุกผู้หญิงผู้ชายทุกคนรู้หมดว่าเคิร์กมันเอาจริง
Rat in Heywood knows he's a fucking shark.
เพื่อนพอได้แล้ว
My bro jumped the joint.
นายเป็นฮีโร่ แต่ว่าฉันรู้ว่าฉันพลาดไปแล้ว
Deserved a hero card. I know I fuck up, V.
โอเคนะครับ เราบอกว่าเดี๋ยวจะไปคุยกับเคิร์กให้นะ แต่นายต้องติดหนี้บุญคุณฉันนะเปเป้ ไปครับโอ้เปเป้นะฮะน่าจะเป็นเพื่อนเรานะครับ มีปัญหากับคนชื่อเคิร์ก เราก็พระเอกจริงๆนะครับ ได้คุยให้ด้วยนะครับ หาเคิร์กก่อน นี่เจอแล้วครับ เฮ้ยเคิร์กขอคุยด้วยหน่อยสิ
Want to talk?
ไม่เจอกันนานเลยนะวีพูดมาเลยต้องการอะไร
What you need?
นั่งครับ
Pepe asked
เปเป้ให้ฉันมาคุยกับแก โอ้ย
What, you too shy to hand over the Eddie yourself?
มันอายเกินไปที่จะเอาเงินมาคืนฉันเองเหรอ
Tell him I don't bite.
บอกมันนะฉันไม่กัดตลกนะคนนี้ เขา ค้างแกเท่าไหร่เกรงว่ามันจะเป็นความลับของลูกค้าฉันนะ
What's he owe you? If that's client confidentiality, call it a lie.
ให้รู้ว่ามันเยอะมากก็พอ
Leave it at that.
พวกปล่อยเงินกู้อย่างนายจะมีศีลธรรมแบบนี้เหรอ
Cred sharp with business
มันดีเกินไปละ มั้ง
Too good to be true. Well, Merry fucking
<laughs> Merry Christmas แต่ค่อนข้างจะกวนนะครับ แล้วแกมีปัญหาอะไรพี่บึ้มนะครับ พี่บิ๊ก
Cut him some slack, will you?
เอ้ยเบาๆกับเขาหน่อย เขาจ่ายแกแน่แหละ ให้เวลาเขาหน่อยนะ กูดู เหมือนกูเป็นนักบวช
I look like a priest that runs a charity to you?
ที่เปิดการกุศลเหรอวะ
You borrow Eddie's, you gotta pay him back.
ยืมตัง ไปก็ต้องจ่าย
With interest.
จ่ายพร้อมดอกเบี้ยมันเป็นเรื่องที่เข้าใจกันอยู่แล้วเว้ย
It's common fucking knowledge. You suggesting I let a flaky cut the flaky deal off the hook?
นายจะ บอกฉันว่าเพื่อนนายจะ เป็นอีตัวแล้ว ไม่จ่ายเงินเหรอ
No.
ไม่แค่ให้
Let him off because it's me asking.
โอกาสเขาเพราะฉันขอแกนี่แหละ อ๋อพระเอกทำเท่เลย
You know,
ครับ
I'm a man of the business.
ฮ่าแกก็รู้นะ
So I need to know what I get out of
วีว่าฉันเป็น นักธุรกิจ และฉันจะได้อะไรล่ะ
Transactions go two ways.
ยื่นหมูยื่นแมวกัน ถ้านายช่วยเป เป้
I'll owe you a favor.
ฉันจะติดหนี้บุญคุณนายอ๋อพระเอกครับ น่าสนใจ
Got a Nova idea already.
อ่ะฉันมีไอเดียพอดีเลยโอ้โหคิดได้ทันทีนะครับเคิร์กของเรา ดูครับ โอ้โหรถโหด
Cream ride there on the page.
รถระดับหรู มันมีเพียงแค่ 4 คันเท่านั้นแหละในเมือง NC
Four of them in NC as of now. One,
คันที่ 1ก็อยู่กับเจ้าของบริษัทคันที่
Rayfield Regional Director. Two,
2 อยู่กับนายกไรน์คันที่
Mayor Ryan. Three, a rental service.
3 บริษัทรถเช่า
Uh-huh, and four?
แล้วคันที่ 4 ล่ะ
Number four will belong to my client.
ที่ 4 ตอนนี้นะก็ยังอยู่กับ ลูกค้า ฉันคนหนึ่ง
Just as soon as you clef it for me.
แต่ไม่นานแกจะไปเอามาให้ฉัน โอ้โห ให้เราไปขโมย รถให้เลยนะครับ
I do this,
ถ้า ฉันขโมยรถให้แกหนี้ของเปเป้หลุดกันนะ
Pepe's debt is square. I'm a man of my word.
เอ้ยฉันรักษาคำพูด นายก็รู้
Whole thing's simple.
เอาอย่างงี้ง่ายๆ นายไปเอารถ เรฟิลมาให้ฉัน
You sweat the Rayfield for me,
ฉันเคลียร์หนี้ของเปเป้
I clear Pepe's account.
ให้และเดี๋ยวจะให้ เงินนายสัก
Even toss in a cut for you, I'm such a nice guy.
ก้อนหนึ่งด้วย ในฐานะที่นายเป็นคนดีซะเหลือเกิน
My man Rick works a parking structure by Embers, pub where our Rayfield
ลูกน้องฉันชื่อริก ทำงาน อยู่ที่ลานจอดรถของผับ Embers
There every Friday night like clockwork.
เป็น ผับที่พวกคนรวยขับเรฟิลจะไป เที่ยวกัน
As soon as you appear,
นายไปถึงปั๊บ
cam shut down, gate swings up,
ริกจะ ปิดไฟให้นายปิดกล้องให้ นาย
the road is yours.
นายเข้าไป เลยแล้วเอารถออก
Just gotta grab the Rayfield and roll out.
มา ง่ายไหม
Simple.
แล้วใครคือเจ้าของรถล่ะ
The owner.
คันที่สี่อ่ะเขา
Just an Arasaka sent from across the water.
เป็นคนญี่ปุ่นนะฮะ เขาบอก
Spews cash out of everything under the bottom.
เป็นคน ญี่ปุ่นนี่มาข้าม น้ำข้ามทะเลมา มันก็แค่ คนรวยต่างถิ่นเขาชื่อว่าอะไร
And his name? How would I know? Why would I care?
กูจะไปรู้ได้ยังไงว่าเขา ชื่ออะไร
It's a hot item and I know where to find it.
แล้วก็ไม่สนใจด้วย และฉันรู้ว่าไปเอาที่ไหน นายแค่ไปเอามา ให้ฉันก็พอลูกน้องแกล่ะ
And your man Rick.
ริกฉันเชื่อใจเขาเหมือนพี่น้องฉันเอง
Trust him like my own brother.
แม่งแผนนายฟังมาทำแม่
Plan sounds shaky as fuck.
งทำแม่งวะ
Oh,
ทำไมคิดงั้น ล่ะ
how so?
มัน
Sounds like you're looking for a soap.
ฟังดูเหมือนนายกำลังหาแพะรับบาปสักคน
This ain't no setup.
นี่ไม่ใช่การจัดฉาก แน่นอน วี
Heard you got a good head.
ฉันได้ยินมาว่า นายหัวดี
Maybe we help each other make a few eddies.
เรามาช่วยกันและกัน และแถมยังได้ตังค์ไปใช้อีก นะ
How am I supposed to do
นายจะให้ฉันทำยังไงล่ะ
Expect me to slide into the chassis on a skateboard for a quick hotwire?
หวังว่าจะให้ฉันเดิน เข้าไปเปิดประตูรถ และขี่ออกมาเหมือนสเก็ตบอร์ดอย่างนั้นเลยเหรอ
Fast and easy?
เคิร์กนายต้องเข้าใจว่ารถ ระดับเนี้ย
Kirk, wheels like this got security
มันต้องมีระบบคุ้มกันที่แน่นหนามาก
Good one.
เอ้ยไม่ต้องห่วง น
This
ี่
bop works like the key Rayfield Tech's use for repairs.
เอ้ยฉันมีกุญแจนี่ แหละกุญแจที่รถเรฟิลทุก คัน
Opens locks, bypasses identity authentication.
สามารถเปิดรถเรฟิลทุกคันได้ไม่ต้อง
A skeleton
ระบุตัวตน
for all Rayfields in the city.
กุญแจผีสำหรับรถเรฟิลทุกคันในเมืองนี่ น่ะเหรอ
Come on, Kirk, even you don't buy that.
ไม่เอา น่าเคิร์กนายรู้ว่ามันบ้าบอสิ้นดี
Kabuki's tech wizards sell more magical shit than this under the counter.
วี เข้าใจ ว่า บริษัท คาบุกุเท็กซ์เนี่ยเขาเป็น พ่อมด
Have a little faith.
เขามีของแฮกระบบมากกว่านี้อีก
So,
นะ
I agree then.
มีศรัทธาหน่อยเพื่อน โอเคเราตกลงตามนั้นนะวี
Best keep your word.
รักษาคำพูดด้วยหลายเคิร์ก
Easy, V.
งานง่ายๆ วี
Job's gonna pad your wallet too, you know.
นายตังเต็มกระเป๋า แน่นอน
Head to Embers in the Glen. Rick's in the garage.
ไปที่ขับเอมเบอร์ก่อน
Be waiting for
อยู่แถวๆเกลน
you. You two will hit it off.
ลูกน้องของฉันริกรอ นายที่ลานจอดรถ
Good luck out there. We'll be in touch.
หวังว่านายสองคนจะเข้าขากันได้ดีนะ <laughs> ก็จุดบุหรี่สูบสักตัวหนึ่งนะครับ เพื่อความเท่คือโอ้เราต้องไปปล้นรถให้เคิร์กแล้วนะครับ ผมว่าพอกันแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปแล้วจะน่าเบื่อสำหรับใครที่ชอบ หรืออยากฟังต่อนะครับ กดไลค์กด subscribe แล้วก็ติดตามกันไปจนจบเลยครูยูจะสปอยแล้วก็เล่าเนื้อเรื่องเกม Cyberpunk2077 ให้ทุกคนได้ฟังจนจบครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ และนี่คือ The Story of Yunus ขอบคุณมากครับน้องไก่ขันนะครับ ตอนเช้าเลยนะ เช้าตรู่สันติภาพครับ